สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ผู้ใหญ่นิ่มบ้านกกอกพาชาวบ้านไปช่วยเตรียมเทพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวง ยังไม่ใช่วัดนะคะ ยอดเงินที่เจ้าภาพตั้งเป้าไว้คือ 300,000 บาท แต่มีผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสมทบทุน ภายใน 3 วันที่ไปปิดบัญชีจำนวนเงินคือ 889,634 บาท 28 สตางค์ปิดบัญชีแล้ว การเบิกต้องมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน พี่ออดี ตัวแทนยูทูบเบอร์และนายชัยพล ร่วมกันในการเบิกถอน อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ รอดูตอนเสร็จสมบูรณ์ จากโพสต์ดังกล่าว หลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวโซเชียลให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ต้องอย่างนี้สิ ผู้ใหญ่บ้าน ก็ต้องออกมาช่วยนะ ไม่ใช่คิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ เป็นผู้นำไม่ได้นะคะ สุดยอดมาก ช่วยช่วยกันดีแล้วผู้ใหญ่ อนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ สาธุบุญค่ะ สาธุค่ะอยู่ที่ใจ มีจิตบริสุทธิ์ทำด้วยความศรัทธาก็ได้บุญนะ สาธุค่ะ ดีมากค่ะคุณผู้ใหญ่ อนุโมทนาบุญค่ะ เงินที่คาดว่าจะเหลือ น่าจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติม ก็ดีสิคะ เย่เย่ในที่สุดผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาช่วยลูกบ้าน สุดยอดค่ะผู้ใหญ่นิ่ม เพื่อหมู่บ้านกกอกนะคะ ดีมากจ้า ออกมาช่วยลูกบ้าน สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ผู้ใหญ่ทำดีแล้วจ้า ช่วยช่วยกันนะคะ ชาวบ้านจะได้สามัคคีกันจ้า ดีแล้วค่ะ ผู้ใหญ่มาช่วยชาวบ้านทำค่ะ แกก็มาสิได้วันละ300หาเงินใช้ ดีงามๆต้องแบบนี้สิ อนุโมทนาสาธุจ้า ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้ลุงแกเป็นทุกข์เพราะเรื่องเปิดบัญชี ลุงแค่อยากเป็นสะพานบุญ เมื่อคดีจบลุงแกจะบวช ลุงแกเป็นทุกข์ ที่โดนหลายคนประนาม แกไปปรึกษาพระอาจารย์พล สรุปแล้ว จะปิดบัญชีค่ะ และสงสารลุงดูแล้วแกเศร้ามาก ใช่ค่ะ เราก็ดูตอนที่พระอาจารย์พลเทศ ให้ลุงพลฟัง พระอาจารย์รู้เรื่องด่ามาทุกเรื่อง เลยให้ลุงปิด ฟังแล้วสงสารลุง ดีแล้วค่ะทุกอย่างลุงอย่าทุกข์เลยทำดีเจตนาดีก็มีอุปสรรคบ้าง ก็แก้ไขไป ใช่ค่ะ คนที่อยากจะให้สร้างคือพระแจ๋วใช่ไหมคะ เห็นมาวันนั้น พระอาจารย์พลเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์ค่ะ บอกลุงสร้างพญานาค ส่วนพระอาจารย์แจ๋ว วัดถ้ำพระผาป่องที่ให้พระของลุงมาค่ะ อ้าว ก็พระท่านนี้เทศให้ลุงฟัง ตอนค่ำๆนี่ ว่าพระพุทธเจ้า ก็เคยเป็นพญานาค ในชาติหนึ่งแล้วก็บอกให้แกสร้าง และตอนนี้ก็บอกอีกอย่าง ก็มีแต่กระแสดราม่าไงคะ พระท่านก็รีบบอกอีกอย่างตอนแรก เร่งให้ลุงรีบสร้างน่ะ และให้เปิดบัญชี หรืออะไรนี่แหละ มีคนพูดอยู่ค่ะ พอดีไม่ได้ตามข่าว ก็เลยไม่ทัน พูดถึงนิ่ม นิ่มก็มา800,000เป็นเหตุสังเกตได้ อย่าว่าแกเลย มาก็ดีแล้ว อะไรดีๆก็ทำไปเถอะผู้ใหญ่บ้าน ชื่นชมผู้ใหญ่บ้านนะ ทำดีก็ทำได้ แต่ทำไมไม่ค่อยอยากทำ เห็นมะ คนชื่นชมเยอะเลย หรือชอบให้คนด่า ไม่สายค่ะผู้ใหญ่ทำถูกต้องแล้ว บ้านผู้ใหญ่แท้ๆ อย่ายอมแพ้ ผู้ใหญ่บ้านอื่น ท่านผู้ชมคะ แอดเห็นว่าในทุกที่ ทุกสังคม ทุกชนชั้น ล้วนมีขาดทุนกำไร ผลประโยชน์ มิตรแท้มิตรเทียม ในทุกเรื่องราวแย่ๆ ก็ยังมีโอกาส ให้ยังพอยิ้มได้ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนดำรงชีพ แบบพึ่งพาอาศัย ต้นไม้ยังต้องง้อแสงแดด และสายน้ำ โรงเรียนก็ต้องมีนักเรียน วัดก็ต้องมีพุทธศาสนิกชน เอกชนก็ต้องมีผู้สนับสนุน หรือลูกค้า ระบบราชการ ก็ยังมีระบบเกื้อหนุน สังคมคนทั่วไปก็ต้องมีการเกื้อหนุนช่วยเหลือกัน สื่อก็ต้องมีคนดู ดาราก็ต้องมี FC งานอีเวนต์ก็ต้องใช้แสงสีเสียง ทุกอย่างมาในรูปของตัวเงิน โอกาสชื่อเสียงรายได้ มากน้อยก็คงอยู่ที่เนื้อหา ความน่าสนใจอยู่ที่การจัดวางคอนเทนต์ วัดยังต้องใช้โฆษณาเหมือนกัน เพื่อหารายได้เข้าวัด พัฒนาต่อไป เจ้าอาวาสวัดหนึ่งมีเงินบริจาค ท่านละหลายสิบล้าน ในบัญชีเจ้าอาวาส ผอ.โรงเรียน ได้รับแปะเจี๊ยะปีละเท่าไหร่ ครูก็ออกไปสอนพิเศษ แนะแนวข้อสอบ ทนายก็จ้องคดีดังๆ เพื่อให้มีชื่อเสียง คนลำบากก็ต้องอาศัยสื่อ และโอกาสในการพลิกชีวิต ช่วยกันบริจาคคืนเดียวเกือบ10 ล้านก็มี เขาทำเพื่อต่อยอดสร้างรายได้ จุนเจือตัวเองและคนรอบข้าง ทั้งสิ้น ผลประโยชน์รอยไปในทุกที่ แต่ส่วนมากก็จะวินวินได้ประโยชน์ กันทั้งสองฝ่าย เช่นเราจ่ายตำรวจเพื่อเรียงเข้าสถานีตำรวจ ขึ้นศาลเราว่าขบวนการเขา แต่เราก็เอาสะดวก เราว่า โรงเรียนแพงแต่เราก็ยัดลูก เข้าไป เพื่อโอกาสลูก ใครว่าเราเกาะกระแส แต่คนที่โดนเกาะก็ดังไปด้วย ทุกอย่างเป็นผลพลอยได้ของสองทางทั้งนั้น ไม่ต้องว่าใครเรื่องผลประโยชน์เลย คนร่วมงานพี่น้องบางบ้าน ไม่มีประโยชน์อย่างแทบเหมือนคนไม่รู้จัก ว่าใครเกาะกระแสใครไม่ได้ เพราะเขาวินวินไม่ชอบใจเมื่อไหร่ก็หยุด แต่ส่วนมากก็ต้องหยุด เพราะมีโอกาสข้างหน้ารออยู่ หากเลือกไม่ได้แบบคนยากคนจนจริงๆ ดิ้นรนทางไหน ลำบากแค่ไหน ก็ทำเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ ในเรื่องราวนี้สอนเราทั้งหลาย สอนเราให้รู้จักคนหลายแง่มุม สอนให้ฟังความสองด้าน ก่อนตัดสินใคร สอนให้เราใฝ่หา ความรู้ข้อมูลต่างๆมากมาย ให้ง่ายขึ้น สอนให้เรารู้จักคำว่า รักอย่างมีสติ กับรักไม่สมเหตุผล สอนให้เรารู้จักเลี่ยง เรื่องการทะเลาะ หรือจะปวดหัวกับการทะเลาะ สอนให้คิดวิเคราะห์ดีชั่ว ความจริงความเท็จ สอนให้รู้ว่า อย่าเพิ่งเชื่ออะไร จนกว่าจะได้บทสรุป สอนว่า น้อยมากที่จะได้มิตรแท้ แบบไม่หวังอะไร แล้วอย่าไปว่าติติงมิตรเทียม ที่เขามาเพื่อให้ และรับผลประโยชน์ ซึ่งจะเป็นเรื่องจริงของสังคม เราทำร้าย เราฆ่าคนอื่นในใจทุกวัน แต่เราทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น แค่เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร และยอมรับรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ และไม่ทำการเดือดร้อนให้กับคนดีๆ คนอื่นทั่วไป คนร้ายคนเลวมีแค่คนที่เป็นฆาตกร คนอื่นก็แค่เพื่อนร่วมโลก เพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมอุดมการณ์ เพื่อนร่วมผลประโยชน์ รักใครก็ต้องใช้สติ เกลียดใครก็ยิ่งต้องใช้สติ รักตัวเองยังต้องมีสติ จึงจะไม่หลงไหล ไม่หลงไหลใครหรือหลงตัวเอง คิดลบได้ก็ต้องคิดบวกเป็น เราจะเห็นว่าทุกคนได้รับผลประโยชน์กันทั้งนั้น ผลประโยชน์มาทางฝั่งแม่น้องชมพู่กันนะคะ ก็จะได้ผลประโยชน์ก็คือได้เงินบริจาคทำช่อง YouTube ขายผ้า ส่วนทางลุงพลก็จะได้ผลประโยชน์ ก็คือมีเงินช่วยเหลือ มีงานและโอกาส แล้วก็บวก YouTube ด้วย ส่วนสื่อก็มีสื่อหลักที่ได้รับผลประโยชน์ และก็มียูทูบเบอร์ได้รับผลประโยชน์ คนในวงการก็จะมีพี่อุ๊บได้รับผลประโยชน์ นักร้องที่เชิญลุงพล คนในหมู่บ้านก็จะได้รับผลประโยชน์ ก็คือชาวบ้านได้ขายของทำช่อง YouTube ส่วนคนอื่น ก็จะมีส่วนได้รับประโยชน์ก็คือทนาย ได้รับชื่อเสียงแล้วก็เจ้าของแบรนด์ ส่วนวัดวาอารามก็คือมีการบูรณะซ่อมแซม พัฒนาวัด สถานที่กราบไหว้ ก็มีรายได้ดอกไม้ธูปเทียน รายได้จากชุดเช่า การรำแก้บน ทางจังหวัดองค์กรต่างๆ ก็จะมีการได้รับผลประโยชน์ ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว รายได้คนในพื้นที่ จะเห็นได้ว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้น ก็จะมีผลประโยชน์ก็คือทำให้แม่ได้เงินบริจาค น้องกระรอกน้องไอซ์ทำช่อง ส่วนลุงก็จะมีคนมี FC ช่วยเหลือทำบ้าน ลุงมีเงิน มีงาน มีรายได้ออกงานร้องเพลง พรีเซนเตอร์ แล้วก็ลุงก็จะได้รับมิตรช่วยทางคดี มิตรช่วยปกป้อง ชาวบ้านก็จะมีรายได้ คนในวงการ ก็มีรายได้จากการร่วมงานของลุง ยูทูบเบอร์ก็มีรายได้ วัดและชุมชน มีรายได้จากเงินบริจาค เราจะเห็นได้ว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้น ซึ่งเป็นการมีผลประโยชน์ต่อหลายต่อหลายคนด้วยกันนะคะ ขอให้ผลบุญของน้อง ให้น้องไปเกิดเป็นนางฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ